กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผมพบกับผมนะครับลูกชายหล่า บ่าวภูไท Channel อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับต่อมาจากที่วัดเขาไม้แดงนะครับ ที่ผมไปปีนที่วัดเขาไม้แดงมีบันไดพญานาคนะครับ แล้วก็จะมี พระอุโบสถสวยๆด้านในนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดเขาบางพระนะครับอยู่ที่ ตอนยังอยู่ที่นะครับตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอยู่นะครับ อันนี้ก็ปีนเขาอีกแล้วนะครับผม ปีนเขาบันไดพญานาคนะฮะอันนี้อยู่ที่เป็นเนินเขาเล็กๆนะครับ แต่ก็สูงพอสมควรนะครับ เพราะว่าเหนื่อยมาจากการปีนเขาที่ วัดเขาไม้แดงแล้วนะครับ มีการหอบบ้างเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ก็จะมี พระพุทธไสยาสน์นะครับ มิ่งโมรีนะครับ แล้วก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ด้านบนนะครับ ตอนนี้นะครับ มืดฟ้ามัวดินมานะฮะ <laughs> ลมฝนกำลังมาเลยทีเดียวนะครับ มาช่วงบ่ายๆนะครับ เพราะว่าเรา เลยมาจากที่วัดเขาไม้แดงนะครับ ที่ตำบลบางพระนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ตำบลบางพระอยู่เหมือนเดิมนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกชายหล่าบ่าวภูไท Channel นะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยว ลมฟ้าลมฝนมาแล้วครับหน้าฝนน่าจะลงเม็ดปล่อยๆแล้วล่ะ นู่นนะครับ ฝั่งนู้นก็ยังเป็นเขตของวัดนะครับ วัดเขาบางพระนะครับ ก็จะมีองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่ยืนประทานพรอยู่นะครับ นี่ครับจะขึ้นมาใกล้ๆด้านบนละนะครับ ก็จะเป็น พระอุโบสถหรือศาลา นะครับ ที่มี พระพุทธไสยาสน์นะครับ นี่ครับก่อนจะถึงบันไดสุดท้ายก็จะมี ภรรยานะครับภรรยางูนะครับ3ตนนะครับ อยู่บันไดนะฮะ ตัวใหญ่มากนะครับ เป็นรูปปั้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะครับ เป็นรูปปั้นนะครับ ตัวใหญ่น่าเกรงขามมากนะฮะ รูปพญางู3ตนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบนะครับ พระพุทธไสยาสน์นะครับ มิ่งโมรีกันนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาพอดีอยู่บนเขานะครับเป็นเนินเขานะ ค่อนข้างจะมีลมแล้วก็จะเป็น เสียงลม แล้วก็ เสียงฝนค่อนข้างจะเห็นชัดมองไป อีกฝั่งหนึ่งนะฮะที่เป็น เห็นชัดมากของฝนตกนะครับกำลังจะมาหาเราละนะครับเดี๋ยวเราจะมากราบนะครับพระพุทธไสยาสน์มิ่งโมรีกันนะครับพรในอันประเสริฐนะครับขอให้บังเกิดแก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็ให้หายโรคหายภัยนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ พร้อมกับทริปนะครับเที่ยวไหว้พระทำบุญนะครับกับผมน้ำลูกใจหลาบ่าวภูไท Channel นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วัดเขาไม้แดงเองก็ดีนะครับจนมาถึงวัดนี้นะวัด เขาบางพระนะครับ กราบขอพรพระพุทธไสยาสน์มิ่งโมรีนะครับ เงียบสงบนะครับด้านบนนะครับแต่อาจจะมี เสียงรถนะครับซึ่งรอบข้างจะเป็น รอบข้างเนินเขาก็จะเป็นถนนก็จะมีรถวิ่งผ่านไปมาอยู่นะครับ แต่พอมาขึ้นบนเขาแล้วนะครับจะเย็นนะครับ เพราะยังมีต้นไม้ แล้วก็ลม พัดเย็นๆนะครับสบายๆ เดี๋ยวกราบพุทธไสยาสน์จงตรงพระแท่นกันก่อนดีกว่านะครับ พรในประเสริฐจงบังเกิดแก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับเหนื่อยเราก็พักนะครับหนักเราก็วางนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อที่นะครับ พระอุโบสถอีก ด้านบนนะครับซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ถ้าใครนะครับดูประวัตินะครับของวัดเขาเนินพระนะครับสามารถเซิร์ชดูที่ Google ได้นะครับของเทศบาลนะครับ ทางตำบลบางพระเองก็มีข้อมูลนะครับให้เราได้เข้าไปศึกษานะครับข้อมูลดูว่าวัดเขาบางพระนะครับมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับซึ่งด้านบนก็จะมีองค์พระพุทธรูปนะครับ ล้อมรอบนะครับที่ พระอุโบสถด้านบนนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปล้อมรอบอยู่นะครับ มองลงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับซึ่ง เรามองเห็นได้ชัดนะครับว่าขึ้นมาจากด้านบนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมืดฟ้ามัวดินกันมาเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบนะครับ รอยพระพุทธบาทด้านในกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมขอจบที่กราบรอยพระพุทธบาทนะครับกราบขอบคุณท่านผู้ชมที่รักเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ